เหรียญหรือ TOKEN ไม่ใช่หุ้น คุณอาจจะไม่มีสิทธิ์ในความเป็นเจ้าของโปรเจกต์นั้นๆ แม้ว่าคุณจะลงทุนในเหรียญหรือว่า TOKEN หรือแม้กระทั่งรายได้ที่เกิดจากโปรเจกต์นั้นๆ อาจจะไม่ส่งผลกระทบต่อราคาเหรียญเลย เพราะอะไรถึงเป็นเช่นนั้น และอีกอย่างหนึ่ง TOKEN กับ coin แตกต่างกันอย่างไร เดี๋ยวเรามาคุยกันนะครับ สวัสดีครับเพื่อนๆผมทีนะครับ ณ ปัจจุบันผมบอกชัดเจนเลยครับว่าผมสนับสนุนให้เพื่อนๆนะครับไปลงทุนในคริปโตเคอเรนซีแต่ไปลงทุนในแง่ของความเสี่ยงที่จำกัด นั่นแปลว่าถ้าอยากจะลงทุนลงทุนได้ไหมลงทุนได้ แต่เข้าไปลงทุนในจำนวนเงินที่เราคิดว่าเสียได้ทั้งหมด ผมอยากจะให้ทำใจนี่เลยครับ เพราะว่าอย่างที่ผมบอกมันมีความเสี่ยงหลายอย่างที่เราควบคุมไม่ได้ ตื่นมาเงินหายก็คือจบ โปรเจกต์เลิกทำก็คือจบ บางทีเนี่ยต้องบอกก่อนว่าฟ้องร้องอะไรก็ไม่ได้เลยครับ และหลาย ๆ คนที่เข้ามาลงทุนในโลกคริปโตนะครับหลายๆคนก็สงสัย เอ้ยเดี๋ยวเรียกว่าเหรียญเดี๋ยวเรียกว่า coin บางอันก็เรียกว่า TOKEN มันแตกต่างกันอย่างไรเหรอ ต้องบอกกันเลยครับว่ามันแตกต่างกันอย่างมีนัยสำคัญครับ เท่านั้นไม่พอ เดี๋ยวนี้มี DeFi เอ่ย เอ็น เอฟ ที เอ่ย GameFi มาอีกแล้ว โอ้โห งงไปหมด แต่ละอันมันแตกต่างกันอย่างไร แล้วแต่ละ TOKEN บางทีเนี่ย มันเป็นโปรเจกต์บ้าง มันเป็นเหรียญบ้าง มันเป็น chain บ้าง อะไรก็ไม่รู้ งงไปหมด เราจะหาข้อมูลในการศึกษาในการลงทุนอย่างไร นี่แหละครับ เดี๋ยวคลิปเนี่ยเราจะมาคุยกัน ก่อนอื่นเลยนะครับ ในคลิปนี้ผมจะแนะนำสองเว็บไซต์หลักๆนะครับ เว็บไซต์ที่หนึ่งนะครับก็คือ CoinMarketCap ดังรูปเลยครับ เว็บไซต์ที่สองครับ DeFi Llama ครับ เพื่อที่จะให้เพื่อนๆเนี่ยเข้าใจได้ง่ายขึ้นในการที่จะเข้ามาลงทุนหรือว่าเข้าไปศึกษาครับ อย่างแรกครับคำว่า TOKEN กับเหรียญเนี่ยหรือว่า coin เนี่ยแตกต่างกันอย่างไรครับ coin หรือว่าเหรียญที่เราเรียกกันนะครับ นั่นแปลว่าเหรียญตัวนั้นมีระบบบล็อกเชนเป็นของตัวเองครับ แล้ว coin ต่างๆเนี่ยเอามาจากไหนนี่เลยครับ เรามาที่เว็บไซต์ CoinMarketCap นะครับ เรามาดูคริปโตเคอเรนซีนะที่เราเรียกว่า coin นั่นเองครับ ไม่ว่าจะเป็น Bitcoin Ethereum Binance Tether Solana Cardano เอ็ก อาร์ พี Polkadot Dogecoin Shiba Inu นะครับ Avalanche Litecoin Chainlink นะฮะ ในหมวดแรกที่เป็นคริปโตเคอเรนซีครับ นั่นแปลว่าเหรียญเหล่านี้มีระบบบล็อกเชนของตัวเองนั่นเองครับ ซึ่งต้องบอกก่อนว่าการที่เกิดขึ้นหลายเหรียญได้ นั่นแปลว่าแต่ละระบบเนี่ยจะต้องมีการทำงานไม่เหมือนกัน มีข้อแตกต่างกันอย่างแน่นอนครับ เพราะว่านะครับ ถ้าสมมุติว่าคุณสมบัติของบล็อกเชนทุกอย่างเหมือนกัน ก็คงจะมีแค่ Ethereum หรือมี Bitcoin ตัวเดียวถูกไหมครับ อาจจะไม่มี chain อื่นเกิดขึ้นเลยครับ ต้องบอกครับว่าคำว่ามีบล็อกเชนของตัวเองเนี่ย แต่บล็อกเชนอาจจะไม่ถูกไปใช้งานก็ได้นะครับ อาจจะเป็นเหมือนกับคริปโตเคอเรนซีขึ้นมาเฉยๆอย่างเช่น Shiba Inu หรือว่า Dogecoin นะครับ ซึ่งปัจจุบันผมยังไม่เห็นนะว่ามีโปรเจกต์อะไรบ้าง ส่วนใน Bitcoin เนี่ย ณ ปัจจุบันเริ่มมีการประกาศแล้วครับว่าจะเริ่มให้ Bitcoin เนี่ยสามารถสร้างแอปพลิเคชันบนตัว Bitcoin ได้ ซึ่งยังไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนนะครับ เพิ่งประกาศไปเร็วนี้เอง ในส่วนของ Ethereum ครับ หลายๆคนก็บอกที่เคยหลายๆคนเคยได้ยินนะครับ โอ้โห ค่าแก๊สแพง ค่าแก๊สแพง จะส่งเงินทีจะมิ้นเหรียญทีเนี่ยแพงเหลือเกินคำว่าค่าแก๊สแพงหรือว่าบางทีช้าเนี่ยนะครับมันเป็นจุดเสียของ Ethereum ครับ ที่ทำให้หลายๆ chain บอกว่าโอ้โหถ้า Ethereum เป็นแบบนี้นะ ต้นทุนในการทำธุรกรรมแพงนะ อย่างเงี้ยเราไปทำงานที่บล็อกเชนอื่นไหมทำงานที่ระบบอื่นไหม จึงทำให้มีตัวคริปโตเคอเรนซีที่มี chain ใหม่ๆขึ้นมาเนี่ยเข้ามาเต็มเลยครับ ไม่ว่าจะเป็น Matic ไม่ว่าจะเป็น Luna เนี่ยครับเหมือนกับระบบอื่นนะครับที่มีค่าแก๊สถูกนะ จึงทำให้หลายๆคนเนี่ยย้าย chain หรือว่าหลายๆคนเนี่ยสร้างแอปพลิเคชัน สร้างโปรแกรมบนนั้นนะครับไม่ว่าจะเป็น DeFi เอย เอ็น เอฟ ที นะครับ แต่ก็ต้องยอมรับว่าณอันดับหนึ่งของโลกเนี่ยปัจจุบันที่มีคนสร้างแอปพลิเคชัน หรือว่าการเกิดรายได้ หรือว่าการสร้างรายได้เนี่ยก็ต้องเป็น Ethereum ครับเป็นอันดับหนึ่งของโลกอยู่นะ ทิ้งห่างเบอร์สองเบอร์สามเนี่ยอย่างคาดไม่ถึงเลยครับ แล้วก็อีก chain หนึ่งที่ดังๆกันนั่นก็คือ Binance Smart Chain นั่นเอง หลายๆคนน่าจะใช้แอปพลิเคชัน Binance ไว้สำหรับเทรดคริปโตอยู่แล้วครับ อันนั้นแหละครับ แต่เขาทำธุรกิจอีกธุรกิจหนึ่งก็คือตัวของ Binance Smart Chain ให้แอปพลิเคชันต่างๆเนี่ยขึ้นมาครับ ดังนั้นนะครับคำว่า coin หรือว่าเหรียญนะครับสำหรับคนที่ลงทุนในคริปโตเคอเรนซีเนี่ยก็ใช้แทนคริปโตที่มี chain ของตัวเองนั่นแหละครับ แล้วพอ chain เนี่ยเกิดขึ้นมาเนอะแต่ละอันมีระบบต่างกันผมก็บอกไปแล้วครับ อยากจะลงทุน chain ไหนนะ หรือว่าอยากจะรู้สึกว่า chain เนี่ยน่าจะโตน่าจะมีคนมาใช้งานเพิ่ม เราก็สามารถไปหาข้อมูลได้ครับว่าเฮ้ยระบบเนี่ยถือตัวของ coin เนี่ยได้ประโยชน์อะไร มีการเอารายได้มาเผาไหมอย่างเช่น Binance หรือว่าตัวของ Ethereum อย่างเงี้ยครับ มีความเป็น Decentralized ขนาดไหน ยกตัวอย่างเช่นครับ Binance นะครับเขาบอกให้เจอเขาเขามีทั้งหมด ยี่สิบเอ็ด node นะ ยี่สิบเอ็ด node แปลว่าอะไร มีคนควบคุมว่าเกิด transaction เนี่ยอยู่ทั้งหมด ยี่สิบเอ็ด คนนั่นเองครับ ง่ายๆเนอะแล้วก็ถ้าคนส่วนใหญ่ของ ยี่สิบเอ็ด คนเนี่ยครับเห็นว่าไปได้ เห็นว่า transaction เนี่ยถูกก็สามารถทำให้ธุรกรรมเนี่ยดำเนินไปได้ครับ แต่กลับกันครับ Ethereum เนี่ยมีการ decentralize มากกว่า มี node จำนวนมากกว่าครับ ที่เขาเรียกว่าขุด Ethereum ขุด Ethereum นะครับ แต่ณปัจจุบัน Ethereum เนี่ยโหก็ต้องบอกว่ามีการกำลังจะอัปเกรดเรียกอัปเกรดไม่เสร็จครับ ไม่ว่าจะเป็น layer สองต่างๆ หรือว่าเปลี่ยนจาก Proof of Work เป็น Proof of Stake ครับ จะทำให้การทำงานเนี่ยเร็วมากขึ้น ก็กำลังรออยู่นะครับว่าจะเกิดอะไรขึ้นบ้าง เห็นไหมต่อให้มีบล็อกเชนเหมือนกันนะครับ แต่คุณสมบัติของแต่ละ chain เนี่ยก็แตกต่างกันครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยใครก็แล้วแต่ที่จะลงทุนใน chain ต่างๆ เห็นว่าเอ้ย chain เนี้ยมีโอกาสเติบโตไหมหนึ่งเลยครับแน่นอนก็ต้องดูว่าผู้ใช้งานเพิ่มขึ้นหรือไม่ กลไกของการ burn เหรียญหรือทำให้เหรียญราคาขึ้นเนี่ยเป็นอย่างไร เหรียญมีจำนวนจำกัดได้อย่างไร หรือแม้กระทั่งบางทีนะครับยกอย่างเช่น Bitcoin หรือแม้แต่ Shiba หรือ Dogecoin ในอดีตเนี่ยก็ไม่ได้มีแอปพลิเคชันไม่ได้มี Smart Contract ครับ ไม่มีใครสามารถสร้างโปรแกรมหรือว่าสร้าง DeFi เนี่ยบน chain นั้นๆได้ถูกไหมครับ แต่ราคาเหรียญก็ขึ้นครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยความนิยมหรือคนที่เข้ามาถือเนี่ยก็เป็นอีกปัจจัยหนึ่งที่สำคัญมากๆครับที่จะทำให้ตัวเหรียญนั้นนะมีราคาที่เพิ่มขึ้นครับหรือว่าเราสามารถลงทุนและได้กำไรครับ และณปัจจุบันนะครับจากรูปนะครับดูได้เลยครับโอ้โหมีเหรียญเต็มไปหมดเลย Polkadot เอย Polygon เอยเนี่ยครับ VeChain Stellar นะครับ Cosmos Atom เพราะฉะนั้นเนี่ยครับจะเป็นอย่างเลยที่เราต้องทำความเข้าใจก่อนนะว่าเราจะลงทุนในเหรียญซึ่งเป็นเจ้าของระบบบล็อกเชนหรือว่าเราจะลงทุน TOKEN เพราะฉะนั้นมาคำที่สองครับคำว่า TOKEN คืออะไร TOKEN พูดง่ายๆครับก็คือ เหรียญนั่นแหละแต่ว่าเจ้าของหรือว่าคนที่ออกเนี่ยมันคือแอปพลิเคชันต่างๆหรือว่าโปรแกรมต่างๆที่ทำงานบนบล็อกเชนนั้นๆยกตัวอย่างง่ายๆครับอย่างเช่น Bunny อย่างเช่น Pancake นะครับตัวดังๆถูกไหมอันนี้เขาก็ไม่ได้มีบล็อกเชนเป็นของตัวเองครับเราก็จะมาดูครับในเรื่องของ DeFi เนอะเราลองมาดูครับพอเรากด DeFi ไปปุ๊บอ่า DeFi มีตัวไหนบ้างครับอันนี้อาจจะไม่ชัดเจนนะเห็นไหมมี Luna มี Avalanche ครับอาจจะ อ่าแล้วก็ Uniswap นะครับ Chainlink อาจจะมีตัว chain เข้ามาด้วยครับแต่ก็เกี่ยวข้องกับ DeFi ครับผมจึงแนะนำเว็บของ DeFi Llama ครับเพื่อที่จะทำความเข้าใจได้ง่ายยิ่งขึ้นด้านบนสุดครับเป็นรายชื่อของ chain ต่างๆถูกไหมครับถ้าเราสนใจว่าเอ้ยอันไหนเป็น chain หรือว่าอันไหนเป็นเหรียญเนี่ยเราก็สามารถกดได้เลยนะครับที่โปรโตคอลครับ อ่าอันนี้ครับจะไม่มีเหรียญแล้วว่าเอ้ยจะเป็นเหรียญอะไรนะแต่กลับกันครับด้านบนจะเปลี่ยนแทนครับว่าเราอยากจะดูโปรโตคอลเนี่ยบน chain อะไรกันแน่ไม่ว่าจะเป็น chain ของ Binance chain ของ Terra chain ของ Fantom chain ของ Tron เนี่ยครับหรือว่า chain ของ Arbitrum ครับว่ามีโปรเจกต์อะไรบ้างนะครับอย่างง่ายๆครับโปรเจกต์ที่เกิดขึ้นนะครับข้างบนก็คืออ่า Curve เนี่ยครับเหรียญ Curve ก็ถือว่าเป็น TOKEN นะครับและการที่ Curve เนี่ยนะครับเป็นแอปพลิเคชันหรือว่าเป็นโปรแกรมละกันสำหรับ DeFi แบบหนึ่งนะครับก็ไม่ได้แปลว่า Curve จำเป็นจะต้องอยู่ในบล็อกเชนใดบล็อกเชนหนึ่งก็ได้ครับเนี่ยฮะเขาบอก Curve นี่นะอยู่ในบล็อกเชนไหนบ้าง Avalanche เอย Harmony Polygon Ethereum เหรียญหนึ่งก็สามารถอยู่ได้หลาย chain ถูกไหมครับนะตามโปรเจกต์เลยครับสิ่งนี้ครับที่เราเรียกว่า TOKEN นั่นเองครับดังนั้นนะครับถ้าสมมติว่าเพื่อนๆสนใจจะลงทุนใน TOKEN เนี่ยเราก็ต้องเข้าไปดูว่าเฮ้ย TOKEN นั้นอะโปรเจกต์ไหนออกเป็นโปรเจกต์ประเภทไหนนะถ้าเป็น DeFi เป็นแบบไหนให้กู้ยืมหรือเปล่าเป็นแพลตฟอร์ม Swap หรือเปล่าหรือให้เข้าไป leverage กู้เงินหรือเปล่าหรือเป็นตัวที่ provide ข้อมูลอย่างเช่นตัวของ Band Protocol หรือว่า Link อย่างเงี้ยครับเพราะฉะนั้นนะครับคำว่า TOKEN เนี่ยสำหรับผมแล้วอะค่อนข้างที่จะเหมือนกับธุรกิจมากกว่านะเห็นไหมพอเราพูดถึง coin เนี่ยมันคือการวิเคราะห์การใช้บล็อกเชนระบบดีขนาดไหนนะคนใช้จะเพิ่มขึ้นมากขึ้นไหมเหมาะกับงานประเภทไหนหรือคนใช้งานที่อยู่ประเทศใดเนี่ยนิยม chain ไหนมากกว่ากันแต่ในส่วนของ TOKEN นะครับที่ไม่ว่าจะเป็น DeFi เอ่ย เอ็น เอฟ ที GameFi เอ่ยเนี่ยนะครับมันเหมือนกับธุรกิจแล้วดังนั้นนะครับเราก็ต้องไปศึกษาเพิ่มเติมเฮ้ยโปรเจกต์เนี่ยทำอะไรกันแน่เนอะทำเกมทำ swap ต่างๆนะครับจำนวนเหรียญออกมาเท่าไหร่ราคาเหรียญเนี่ยอ้างอิงกับอะไรบ้างแผนหรือว่า roadmap ที่จะเกิดขึ้นในอนาคตของโปรเจกต์นั้นนะมีอะไรบ้างจะทำอย่างไรให้มีคนเนี่ยต้องการเหรียญมากขึ้นราคาเหรียญถึงจะขึ้นซึ่งเราเข้าใจผิดครับเราถือ TOKEN แล้วในโปรเจกต์นี้นะถ้าโปรเจกต์เนี้ยมีคนใช้งานเยอะขึ้นเยอะเลยรายได้ก็เพิ่มขึ้นเพราะฉะนั้นเนี่ยราคาต้องขึ้นต้องบอกก่อนว่าไม่เสมอไปครับเพราะเอาง่ายๆครับอย่างเช่นเหรียญตัวที่เป็น GameFi แล้วกันเนอะเราเห็นนะครับอย่างเช่นตัวของ เอส พี แอล อย่างเงี้ยครับจะเป็นเงินที่เกิดขึ้นในเกมครับ เล่นเกมปุ๊บก็ได้ เอส พี แอล มาเอา เอส พี แอล เนี่ยไปซื้อตัวการ์ตูนในเกมก็ได้หรือเอา เอส พี แอล นะครับเอามาขายเป็นเงินเป็น stable coin ก็สามารถทำได้ครับแต่ถามว่าถ้าโปรเจกต์ Axie เนี่ยได้เงินมากขึ้นขายตัวการ์ตูนได้มากขึ้นมิ้นของได้มากขึ้นเนี่ย dev ได้เงินไม่ได้แปลว่าเหรียญ เอส แอล พี จะขึ้นนะครับเพราะว่า เอส แอล พี เป็นแค่เงินในเกมถูกไหมครับเพราะฉะนั้นจะมีอย่างนี้อีกหลายๆเหรียญครับโอ้พี่ทีแล้วอย่างเงี้ยเราจะรู้ได้ไงว่า TOKEN นั้นน่ะมัน represent อะไรหรือว่าแทนอะไรจะมี value จริงๆเนี่ยเท่าไหร่ ใช่เลยครับต้องบอกกันเลยว่าคำว่า TOKEN เนี่ยมันคือ digital asset ที่อยู่บนบล็อกเชนแค่นั้นเลยครับนั่นแปลว่าคุณสมบัติของเหรียญเนี่ยต้องขึ้นอยู่กับโปรเจกต์นั้นนะบอกว่าสามารถเอาไปใช้ทำอะไรได้บ้าง ได้แบ่งส่วนแบ่งรายได้ไหมจะมีการ burn TOKEN เท่าไหร่ถ้ามีรายได้เข้ามาจะเอารายได้เนี่ยเข้ามา burn บ้างไหมหรือถือไว้แหละถ้ามีคนมาซื้อก็แพงขึ้นหรือเป็นแค่เงินในเกมอย่างที่ผมบอกครับและทั้งหมดนี้นะครับจะมีการระบุไว้ในสิ่งที่เรียกว่า white paper ของแต่ละโปรเจกต์นั่นเองครับเราก็จำเป็นต้องเข้าไปดูเข้าไปอ่านเนอะว่าเออเนี่ย ตอนเนี้ยเขาขายเหรียญออกมาแล้วนะบางทีโปรเจกต์จะไม่เกิดเลยไตรมาสข้างหน้าโปรเจกต์จะทำอะไรบ้างอีกไตรมาสหนึ่งกลางปีหน้าจะทำอะไรบ้างแล้วก็ต้องบอกนะครับสิ่งที่เขาสัญญาไว้หรือว่าเขียนไว้ใน white paper เนี่ยมันก็คือคำสัญญาในอนาคตครับส่วนตัวผมเองก็ผมก็เห็นนะครับว่าหลายๆคนหรือหลายๆโปรเจกต์ก็ทำไม่ได้จริงหลายๆโปรเจกต์ก็ดีกว่าคาดหรือว่ามีการดำเนินงานที่เร็วกว่า roadmap ก็มีให้เห็นนะครับหรือแม้แต่กระทั่งมีโปรเจกต์ใหม่ๆสอดแทรกขึ้นมาระหว่าง roadmap ก็เป็นไปได้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยอย่างแรกเลยที่เราจะลงทุนในตัวของ TOKEN ต่างๆเราต้องไปอ่าน white paper ครับแล้วอย่าลืมนะครับว่านี่คือโลกแห่ง DeFi นี่คือโลกแห่ง Decentralized ครับความน่ากลัวอีกอย่างหนึ่งหรือว่าสิ่งหนึ่งที่เราต้องแลกมากับผลตอบแทนสูงครับนั่นก็คือความเสี่ยงนั่นเองครับก็ต้องยอมรับว่ายังไม่มีกฎหมายหรือว่ายังไม่มีใครควบคุมครับ ว่าจะมีการโกงกันจะมีการ scam หรือว่าจะมีการปิดเว็บหนีครับหรือยกตัวอย่างง่ายๆนะสมมุติผมบอกว่าเฮ้ยผมเนี่ยจะสร้างเกมนะเอาตัวอย่าง launch ให้คนลองเล่นดูก่อนแล้วผมเนี่ยสร้างเหรียญขึ้นมานะครับทั้งหมดหนึ่งร้อยล้านเหรียญห้าสิบล้านเหรียญผมสร้างขึ้นมาแล้วนะเก็บไว้เพื่อที่ใช้จ้างคนใช้ทำการตลาดนะครับแหมจะได้โปรเจกต์จะได้โตไวๆคนจะได้มาเล่นเยอะๆแล้วส่วนอีกห้าสิบล้านเหรียญนะครับผมจะขายเอาไปก่อนสิบล้าน TOKEN ให้เพื่อนๆเนี่ยเข้ามาลงทุนกันก่อนนะแล้วจะค่อยๆปล่อยนะสามารถเอามาทำฟาร์มได้ผลตอบแทนกี่เปอร์เซ็นต์กี่ร้อยเปอร์เซ็นต์ต่อปีก็ว่ากันไปครับตามราคาเหรียญที่อยู่ในราคาตลาดถูกไหมครับว่าเวลาเข้ามาฟาร์มเข้ามาลงทุนเนี่ยก็จะได้เหรียญที่เป็น governance token เนี่ยหรือว่าเหรียญที่ผมออกหรือว่าโปรเจกต์นั้นออกเนี่ยให้กลับไปแล้วลองคิดดูครับถ้าวันหนึ่งนะผมเขียน roadmap เรียบร้อยแล้ว เผอิญราคาที่ผม list ไว้ตอนแรกสมมติผมเอาเข้าไปเนี่ยหนึ่งเหรียญดอลลาร์สหรัฐต่อหนึ่ง TOKEN กลายเป็นว่าอุ๊ยขึ้นไปถึงหนึ่งร้อยเหรียญดอลลาร์สหรัฐต่อหนึ่ง TOKEN แล้วผมเป็น dev ถูกไหมฮะผมบอกว่าอ่าผมเป็น dev ใช่ไหมผมมีอยู่ห้าสิบล้านเหรียญนี่ผมขายหมดเลยผมได้กำไรมาพันกว่าล้าน กลายเป็นว่าอ้าวแล้วอย่างนี้ผมเลิกทำอ่ะเลิกได้ไหมฟังดูก็ก็เลิกทำได้ถูกไหมครับเพราะว่าเหมือนว่าเราแค่ไม่ทำงานมันไม่ได้ผิดกฎหมายถูกไหมครับแต่สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือถ้า dev ขายเหรียญหรือว่าผมเนี่ยถ้าเป็นเจ้าของโปรเจกต์ขายเหรียญออกไปหมดอ่ะความเชื่อมั่นก็จะหายครับแล้วตัวผมเองก็รู้สึกว่าเอ้าผมจะทำงานไปทำไมได้ตังค์มาแล้วเป็นพันล้านเลยแล้วถ้าผมหยุดทำงานผมจะโดนฟ้องร้องไหมจะมีคนแจ้งจับผมไหมอันนี้ก็น่าสนใจนะครับเพราะว่าผมบอกแล้วว่าอันนี้มันเหรียญในเกมนะคุณไม่ได้เป็นเจ้าของโปรเจกต์ผมซะหน่อยไม่ได้เป็นเจ้าของบริษัทผมซะหน่อยรายได้ก็รายได้ของผมผมแจกเหรียญไปคุณมีสิทธิ์ขายเหรียญผมไม่มีสิทธิ์เหรอผมเป็น dev ถูกไหมอันนี้ต้องบอกว่ายังไม่มีกฎหมายอะไรเข้ามากำหนดครับเพราะฉะนั้นอย่างหนึ่งเลยครับที่ผมอยากจะแนะนำนะเราไม่สามารถเชื่อได้แต่ white paper ที่เขาเขียนว่าครับว่าจะทำอะไรเหรียญมีเท่าไหร่บ้างแต่อีกอย่างที่เราจะรู้คือเจ้าของโปรเจกต์เป็นใคร partner เป็นใครอันนี้ก็จะสามารถช่วยทำให้เราอุ่นใจได้มากขึ้นครับแต่ก็ไม่ได้เป็นการการันตีใดๆครับว่าโปรเจกต์นั้นจะทำต่อหรือว่าโปรเจกต์นั้นจะประสบความสำเร็จครับอย่างที่บอกครับว่ามันคือการซื้ออนาคต บางทีเนี่ยโปรเจกต์จะไม่ออกเลย แต่มีการระดมทุนกันแล้วมีการขายเหรียญกันแล้วครับเพราะฉะนั้นลงทุนด้วยความระมัดระวังครับเดี๋ยวในคลิปต่อไปนะครับเดี๋ยวผมจะเริ่มเอาข้อมูลไปแล้วว่าเอ้ยใน Bitcoin เนี่ยเขาดูอะไรกันบ้างไม่เห็นมีรายได้อย่างที่พี่ทีบอกเลยแล้วเรื่องบอกว่าจะมีแอปพลิเคชันต่างๆนะให้มา run บน Bitcoin ได้เนี่ยก็ยังเป็นเรื่องในอนาคตเพราะฉะนั้นเนี่ยตัวที่ไม่มีรายได้อย่าง Bitcoin อย่าง Shiba อย่าง Dogecoin เนี่ยดูอะไรบ้างหรือตัวที่มีรายได้อย่าง Ethereum อย่าง Binance เนี่ยจะต้องดูอะไรบ้างแล้วดูจากไหนดูยังไงเนี่ยเดี๋ยวรอชมกันในคลิปหน้านะครับเพราะว่าผมเชื่อว่าจริงๆแล้วเนี่ยในมุมมองการลงทุนในโลก DeFi หรือ Crypto เนี่ยก็มีพื้นฐานเหมือนกันแต่มันไม่ใช่พื้นฐานเชิงธุรกิจมันไม่ใช่พื้นฐานเชิงว่าโอ๊ยกำไรขาดทุนเท่าไหร่มีสินทรัพย์เท่าไหร่ครับแต่มันอาจจะเป็นพื้นฐานของในเรื่องของการถือครองจำนวนคนถือครองที่เพิ่มขึ้น Active User รายได้ที่เกิดขึ้นจากโปรเจกต์นั้นๆการกระจายเหรียญ Tokenomics ต่างๆเดี๋ยวผมค่อยๆเรามาเล่าให้ฟังครับเราจะได้ค่อยๆลงทุนในคริปโตเคอเรนซีแบบใช้พื้นฐานเราจะได้กินอิ่มนอนหลับครับเพราะว่าอย่างที่หลายคนทราบครับว่าการลงทุนในคริปโตเคอเรนซีนะมีการแกว่งตัวสูงมากความผันผวนของราคาสูงมากตก ยี่สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ เป็นเรื่องปกติครับแต่ถ้าเราเข้าใจเราเชื่อมั่นในโปรเจกต์เรากระจายความเสี่ยงดีแล้วเนี่ยนั่นแปลว่าเราก็จะสามารถลงทุนในคริปโตเคอเรนซีได้ในระยะยาวมากยิ่งขึ้น กินอิ่มนอนหลับสบายใจมากยิ่งขึ้นแล้วยิ่งถ้าเราจัดสรรเงินก่อนลงทุนจะที่ทำให้เราลดความเสี่ยงในการลงทุนได้อย่างมากเลยครับเพราะทุกคนพูดเหมือนกันนะว่าจริงๆแล้วเนี่ยคนที่จะสามารถรวยได้จากคริปโตเคอเรนซีเนี่ยก็คือคนที่โฮหรือว่าถือระยะยาวนั่นเองแต่ด้วยความผันผวนเอ่ยด้วยความที่โปรเจกต์มีความไม่แน่นอนอย่างมากรวมไปถึงนะครับมีโปรเจกต์ใหม่ๆเนี่ยเกิดขึ้นน่าจะหลักร้อยโปรเจกต์ทั่วโลกทุกๆวันและมีแนวโน้มที่จะเพิ่มขึ้นมากขึ้นเรื่อยๆนะครับเพราะฉะนั้นนี่แหละครับมันคือโลกการลงทุนที่น่าสนใจอีกอันนึง ลงเงินเท่าที่เพื่อนๆพี่ๆคิดว่าจะเสียได้ทั้งหมดและมีความสุขไปกับมันครับถ้าเพื่อนๆคนไหนชอบคลิปนี้นะครับผมรบกวนให้ช่วยกด subscribe ผมหน่อยนะครับที่ YouTube คุยการเงินกับทีแล้วก็ Facebook คุยการเงินกับทีนะครับขอบคุณมากเลยนะครับที่กรุณาฟังคลิปนี้จนจบแล้วเดี๋ยวเจอกันในคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ